วันนี้ผมจะพาทุกคนมาทำ Special Side Quest ของ Mysticalpass กันครับ ซึ่งอัปเดตเข้ามาในวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองห้าหกแปด นั่นเองครับ และ quest นี้สามารถทำได้ถึงวันที่ สาม ธันวาคม สองห้าหกแปด ซึ่งเป็นวันสุดท้ายของ MP นั่นเอง โดยที่ quest จะแบ่งออกเป็น สอง ประเภทครับ ฟรี Daily Quest คุณต้องเป็นพรีเมียมเลเวล สามร้อย ขึ้นไป และจะทำได้จำนวน หนึ่ง ครั้งจะให้เราไปกำจัด monster ใน Abandon Pit สอง เอฟ จำนวน สองร้อย ตัว ส่วนที่ สอง ก็จะเป็นในส่วนของ Purchase Daily Quest ครับ เขาจะให้เราใช้จำนวน ห้าสิบมะละกอในการเปิด quest นี้ และจะรวมอยู่ใน Quest All Time สี่สี่สี่ ครั้งด้วย ไม่ต้องมี Premium Pass ไม่ต้องมี Level Pass ครับ quest Premium Daily ตัวนี้จะให้เราไปกำจัดบอสจุนเซีย ซึ่งเป็น instance ใน อี พี สิบเก้า นั่นเอง โดยเมื่อเราทำทั้งในส่วนของ quest ฟรีแล้วก็ quest เสียตังค์เราจะได้เลเวล MP มาทั้งหมด ห้า เลเวลต่อ หนึ่ง วันเลย แล้วก็ได้ All Time Quest มาบวกหนึ่งเลเวลครับ ขั้นตอนแรกให้เพื่อนๆมาที่เมืองพอนเทล่าพิกัด quest MP และรับป้าย Mission Daily เลือกหัวข้อรับส่งภารกิจ เลือกหัวข้อฟรีสำหรับคนที่ไม่ต้องการชำระ ห้าสิบมะละกอ เขาจะให้เราไปกำจัดมอนใน Abandon Pit สอง สองร้อย ตัว ต่อมาในหัวข้อที่ สอง เลือกชำระ ห้าสิบมะละกอ และเราจะต้องไปกำจัดในส่วนของบอสจุนเซียนั่นเองครับ หลังจากนั้นให้เราวาร์ปมาที่ปราสาทน้ำแข็ง โดยการที่จะเข้าไปใน Abandon Pit สอง เอฟ หรือไปกำจัดจุนเซีย เพื่อนๆจะต้องเดิน Main Quest แล้วก็ Side Quest ของ อี พี สิบเก้า ให้เรียบร้อยก่อน ใครยังไม่ได้เดินไปหา quest ดูในช่องของผมได้เลย ผมทำไว้ให้หมดแล้วครับ เมื่อมาถึงก็ให้กำจัดมอนในนี้ไปเลยทั้งหมด สองร้อย ตัว เมื่อกำจัดครบ สองร้อย ตัว ใครเป็นสายฟรีไม่ใช่สายเติมมะละกอ ก็ไปส่ง quest ที่ป้ายบอร์ดได้เลย ส่วนใครเป็นสายเติมมะละกอไปกันต่อที่ในส่วนของบอสจุนเซีย เข้ามาแล้ว buff ให้เรียบร้อย แล้วเตรียมสู้กับจุนเซียได้เลย เรียบร้อย แค่นี้เราก็กลับไปส่ง quest MP กันได้เลย เราก็มาส่งที่ Mission Board ใครที่เป็นสายฟรีก็เลือกส่งได้แค่หัวข้อแรก ใครที่เป็นสายเสียตังค์เราจะส่งได้ สอง หัวข้อเลย เลือกหัวข้อแรกฟรีไปก่อน เราจะได้มาหนึ่งเลเวล Battle Pass เลือกหัวข้อที่ สองกำจัดจุนเซีย เราจะได้มาอีก สี่สิบ Battle Pass เราได้มาทั้งหมดต่อวัน ห้า Battle Pass นั่นเอง จบการนำเสนอสำหรับการทำ Side Quest MP รอบนี้ของ Gravity Class สี่ ของเรา